สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกพาแกงเห็ดป่ากินค่ะ ไปชมวิธีทำของนกเลยค่ะ แกงเห็ดป่าอร่อยๆค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง มามามื้อนี้นกสิพาแกงเห็ดป่ากิน เห็ดเอาออกจากตู้เย็นพี่น้อง เห็ดเขาไข่ เห็ดดิน เห็ดร่วม เห็ดกอพี่น้อง ใส่หน่อไม้พร้อม ทุกท่านจ๋านกฝากช่องเล็กๆของนกด้วยนะคะ เราไปแกงเห็ดป่ากินกันเลยค่ะ ใส่พริกค่ะ บ่กล้าใส่หลาย ย้านเผ็ด ใส่ข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเหนียวไปที่เฮาไปแช่น่ะ ใส่น้ำยะนาง หรือจะใส่น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่ปลาร้า ใส่รสดี ใส่ชูรส ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไปค่ะ ผักอีตู่ต้นหอมพี่น้อง เรียบร้อย แกงเห็ดอร่อยอร่อย เห็ดแช่ตู้เย็นไว้โดนแล้วพี่น้อง เห็ดป่า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ น่าแซ่บบ่พี่น้อง แกงเห็ดป่า เห็ดแช่แข็งไว้แต่โดนแล้ว อยากเอาออกมาแกงกินพี่น้อง พร้อมรับประทานค่ะ แซ่บๆ เมนูบ้านๆ พร้อมทานค่ะ มาค่ะมาลุยแกงเห็ดอร่อยๆด้วยกันค่ะ แกงเห็ดป่านะคะ มามามาพี่น้อง มาแสบแกงเห็ดน้ำข่อย แสบคักเห็ดป่า สวัสดีเป็นทางการจ้าพี่ๆเพื่อนจ้า แกงแล้วก็สิกินให้เบิ่ง เบิ่งมีแคบหมูแก้มพร้อม เห็ด เทลงนี่ล่ะ มา มาลุยน้ำนก อืม ก่อนสิกินนกอะฝากส่องคือเก่านั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เอี้ยงโหม่งฝากช่องน้อยๆของนกน้ำนะจ๊ะ แซ่บ แกงเห็ด ในตู้เย็น เอาเขา ซองฟิตไว้ จับ อืม แกงใส่หน่อไม้ แซ่บ อืม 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 กำหมู อืม แซ่บคัก หลายแซ่บไปเด้ <laughs> ซอยส้มซอยเบิ่งให้นกแหน่จ้านกหาคลิปลงอีก บ่ได้ไปเที่ยวไส กะ เฮ็ดคลิปกินลงจ้ะ พอได้มีคลิปส่งคุณอยู่ ผ่านแล้วก็รักษาช่องไว้จ้ะ อืม บักอึ อะสุผู้สุคนมาแซ่บนำข่อย เฮ็ดอันเอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ อยากก็เอาออกมาแกงกิน อืม หน้าบานออกบานออกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปกินหน้าบานออกบานออก กะอย่ามันเถาะว่าแต่นกบ่เป็นลมเป็นแล้ง อืม กินโซจักหน่อยนะพี่น้อง แค่นี้ล่ะจ้ะ คลิปมันจะยาวโพด นกกะฝากช่องนี้ด้วยจ้า ฝากส้มฝากติดตามกดไลค์กดซับกดกระดิ่งให้นกนำแน่เด้อจ้าพี่ๆเพื่อนจ้า ของที่แนวในดากิจก็ขอทั่วไปณที่นี้จ้า ขอบคุณทุกๆท่านจ้า ขอบคุณทุกๆท่านจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าพี่ๆเพื่อนจ้าพบพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับให้นกนำนะจ้า ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย ไปแล้ว